สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย พ้อกันยามแลงๆ
สบายดีป่าลุง
พ้อกันยามแลงๆ บรรยากาศเงียบๆ พี่น้อง
กินในมะขาม
ไผขวดน้ำมะขาม
ถ้าบ่เอาหลายเด้อ
สิมีหลายยันมีผู้ละจับหนึ่งมันเบิดบ่แฮง ให้สิว่าเอาหลาย
เขาเลย
กินข้าวปุ้นกินข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลง
เอา
เออ ยำแน่มะขามใส่แขวใส่เล็มที่มันอยากออกนะ แล้วมันก็ผุดหลุด อะไรเสือแล้ว ยำใส่บงเน้นๆใส่บงแขวที่มันอยากออกเขาดิ
นี่กล้วยแห้งนี่นะ แห้งเลย
แห้งก็แห้งแล้วไม่ได้แขวเหียนจักสิมัดจะใช้สีทอนออกให้ได้นะ มันแต่แหลมๆซะเอาครีมดึงออกเนาะ
เฮ้ย ครีมอาจจะครีมนะ
ครีมค่ะ
ปุ่นน้ำมันเลยนะ เบิ่งน้ำข้าวปุ้น
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ซื้อมาเหมือน นี่
ขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องเลย ซื้อข้าวเจ้ามาขีดยา
กินในมะขาม
ปี น้องเนยบอกเอาบ่หลาย
กะปิหอมๆ
เอาจำได้น้องเนย
ปักทั่วกับบ่มีเนาะ
เส้นเดียวจะเนยนะครับบ่หลาย
พอ
พอแล้ว
หยิบก่อนเบิดจังสิเอาอย่างมันเบิด
โอ้บ่มีโอกาสได้ เบิดเลยบ่ได้ได้เบิดเลยก็เบิดเลยนะ
เฮ้ยเอาตัวกันอย่างไร
หยิบอันไหนจ้ะ
รีบเอามา
หยิบ
สบายดีเด้อพี่น้อง
พอปะ
ห้ามหน่อยก็นอนแล้ว
นิดหน่อยก็นอน
นี่นะสีเท
อุ้มไปอุ้มมาผัดรับพี่น้อง
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยอย่างก็เฮ็ดเลย
ฮักทิมบ่นี่
พี่น้องปัดกับปุ่นพันเขา
มุด
ติบข้าวมาด้วย
มุดขึ้นหลายแท้
หมอมาดู สบายดียามแรงเด้อพี่น้องเด้อ ลูกนอนกับ ป้ามากินเขาเลยพี่น้อง น้องเนยมาสวยเลย ย่อขึ้นมาลูก
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวแล้ว
มาน้ำจ้ะ ที่จริงจองก็ลืมมานี่เอาพอก่อนเลย ปันกันมีอยู่หลาย
บ่เอาหลายเด้อเลือดนะ
มีบ่หลายสิเอาหลายก็บ่ได้แล้ว
พอนะไปดู
น้องค่ะ
หมอกระดำพี่น้องเลยเนี่ยมัน พันปี
ใส่มาเบิดมือบ่
ดำเลยดำเตาถ่านมันคือเตาแก๊สมันบ่คือ
ขัดละกระดำขัดละกระดำไปเราทาน ก็เลยบอกคัด มาพี่น้องจ้า
เอาของหัวดาวเลยค่ะ
เอาโผล่พริกคุยกับกะปิพี่น้อง
ชิมก่อนเลย
ตำบักหุ่งมื้อนี้นะพอเซมาจนเลียคุก
อืม
แสบเลียสากเนาะ เราเมียเราตำมัน เราตำเองแล้วอะ กินก็จะกิน
อืม
กินเลย เอาละ
หมกถั่วหมกถั่วเฮาเอิงหวานสดชื่นเลยนะ
ร้านข้าวปุ้นเจ้านี่บ่ได้ไปแวะเลาแต่เหิงเลยนะ ไปกับผู้ที่ได้ จบดี แต่ว่าเราว่าเรา ลงขายแต่ยามเช้าคุมื้อ มันเบิดลงยามเช้าแล้วเบิด
อืม
มื้อนี้เปิดเตือครับ พอดีทาน
อืมแบบนั้นเลย แบบนั้น
เอาดาวกินมา เอาดาว สดชื่นมากเลย
อันนี้แบ่งให้แม่ยายเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบ่ง
มันก็
ของกลับบ้าน ของโปรดแล้วได้ กับเจ้าที่เรามาก แซ่บเลยพี่น้อง
อืม
ไผก็มักซื้อหาลาวแซ่บ
อืม
ข้าวปุ้นจนสิเบิดล่ะขายดีอีหลี
แล้วมารวยบ่จ๊ะ
มื้อละ 10มื้อละ20 30บ่รวยดอกเลยขี่รีโว
รสไงนะ โอ้พริกมันพอกินเลย มันก็ซื้อมา
อ้าวเฮ็ดได้ไหมเด้อ
บ่เฮ็ดมันได้เลยนะ โอ้เผ็ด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 งั้นกินเลย พริกน้ำหมองเผ็ดธรรมดา
ตามแค่แล้วก็พูด
แบบนี้นะ
อย่างเฮิงก็บ่ได้พี่น้องปวดขา
อืม
นี่ค่ะ
อืม เอาละนะเอาลูก กลับมา ยังไก่ห้อง อืม
ให้มาห่าง
เผ็ดบ่เนาะ แค่
เผ็ดแต่มันแซ่บ
ดาว เบิดไว้อะไร
ก็บ่ได้หยังบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
เจ้านี่บอกว่าฝีมือสุดยอดเนาะ ซื้อแค่เบิดแค่แอมร้อยนี่ก็กินจนอิ่ม ร้อยเดียวจะเบิกหลาย ทั้งน้ำทั้งตอน
แต่ว่า น้ำดาวจะกินได้น้ำน้อยเดียวเราจะไปซื้อนะจ๊ะ
แต่ว่าตอนนั้นแบบว่าเอาซื้อมา2 โลไปกินกับตำบักหุ่งเด้นั่นจะหลายกว่านี้อยู่ กินกับตำบักหุ่งเบิดไปโลแหละ
อืม ฮะ
ขยะของเราแม่นไปแต่เช้าแล้ว ส่งเช้า ต้องขายแต่ยามเช้า
แซ่บ น้ำหมักถั่ว
สุดยอด สบาย
แห้ง
เอาเลยเด้อ พอแล้ว
โอ้ พอแล้ว
เอาไปหน่อย เอาไหมนะ
ยัง
ปุ้นนะ เอาไหม
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว เอารสจัดนะ
แต่กัดน้ำพริกคือว่าแซ่บ เผ็ดอยู่ แซ่บเนาะ
เคยทำกับปุ่นดอกมันๆ นะ เคยแซ่บ บ่มันบ่แซ่บ คือลงตามเอาเพื่อนมาหน่อย
ร้านลาวนะครับ เฮ็ดแบบว่าเป็นงานนั่นเด้ มีงานเป็นหยังแหละ เอาเฮ็ดขายเป็นหม้อเลย น้ำข้าวปุ้นเนาะ สั่งได้จากหม้อจากหม้อนะ สั่งเอา คือว่าฝีมือบ่ธรรมดา
อิ่ม ตะกะเขาบอกเบิดนะ
เชื่ออยู่ หมอเท่าไรเนาะ ซื้อมาเสริมอาหารขึ้นเฮือนใหม่หรือบ่ ก็ว่ามีเฟซบุ๊กแล้วอยู่ ราคามันบ่
อิ่มแห้ง มันไปบ่เป็น
เพื่ออาหารเฮาบ่หลายนะเนาะ
เขาอยากกินข้าวด้วย
กิน
ย่าขึ้นมาเด้อแม่เด้
หืม
ย่าขึ้นมาเด้อ
ไปนอนน้ำได้บ่มึง เป็นหยัง
ตามมาเพื่อ
กูโคมไหนนะไปใช่ปะ
แซ่บพี่น้องเลย
มาโคมันได้คอยเข้าใจเข้าใจบ่ มันสิยังโค้งขึ้นมาตินะ เห็นบ่
ลงไปแล้ว
เห็นอยู่ เอากูคมให้เยอะ เชียงเลยก็หาบ่เพื่อน
โอ๊ย ยังโคมลงบอกว่า
ไปลงไปเอาหมูเพื่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วแม่ได้ขึ้นมา ไปบ่เป็นเลยนะเออเป็น
กลางไป เหมือนจางเมื่อไหวนะ เมื่อ3 โมง มันมีงานกินไปละ เออ ขึ้นบ้านใหม่ก็ได้สิหาหยัง ญาติพี่น้องกินเหรอ มันเหนือบ่ ได้ผักรุ่นเฮาก็สิเบาอีกอย่างหนึ่งนะ เสริมเด้อ เสริมอาหาร
บ้านใหม่ก็ บอกแต่ญาติพี่น้องเลย
ไปเอาใหญ่เลยเนาะ
บ่ได้บอกอะไร บ่าวและสาวลุงป้าเท่านั้นแหละ บ่ได้ชาวบ้านน่ะบ่ได้บอก
ทางบ้านใหม่ก็มีพ่อกับแม่นะ
ให้เป็นพิธีอยู่เนาะก็มีพราหมณ์อิหยังมาแห่ขึ้น ส่ำนั้นแหละ กะส่ำจัดบ่ใหญ่เด้ มันแซ่บอยู่ คนหลายๆ พี่น้องเอ้ย นั่งเฮิงก็บ่ได้ โอ้โห
สบายดีเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ
หำน้อยก็นอนไว้น้องเอ้ย ใครแต่ยามกลางคืนเพิ่นนอนแล้วก็ตื่นมากินนมแล้วก็นอนต่อนะ บ่ได้งอแง